ก็ต้องกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมตอนนี้มาอยู่กันใน YouTube นะครับผมทุกคนน่าจะงงว่าผมมาเข้าช่อง นี้
Nick, you're stupid.
บอยวิกศูนย์ศูนย์เจ็ดกันทำไมนะครับผม คนอยากรู้ไหมครับ คือสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ผมเข้ามาเอาของใน map ทูเอ้ย Three Piece เอ้ย ถูกแล้วครับ Three Piece นะครับผม กับคนคนนี้ครับบอยวิกที่เขามากับแอดมินเนาะ นี่แหละ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะมีผมอยู่ตอนไหน นี่ไง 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 ผมมาแล้ว ตรงนี้ นี่ครับ ผมมาแล้วครับจังหวะนี้ ผมเดินมาแล้ว ผมเดินมา <laughs> ผมเดินมาต่อแถวแล้ว วันนี้ครับ คลิปสั้นๆเนาะ พอดีเข้ามาทันนะครับ พอดีไปเปลี่ยนเน็ตมาเน็ตดี นะครับ ตอนนี้ก็ ตอนตอนนี้สิ่งที่ผมจะบอกนะครับผมว่าตอนนี้ผมตื่นเต้นมากเลยครับ อือหือ ยอด รอกันผมต่อแถวอยู่ตอนนี้ผมเล่นคอมอยู่นะทุกคน อันนี้ผมอันนี้มือถือในช่อง พี่เขานะครับ ยื้อ <laughs> คนก็ ดูผมอยู่ตรงนี้ได้นะ นี่รอก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวกระโดดให้ดูเดี๋ยวกระโดดให้ดู อืมนะ ชึบ ตอนนี้เขากำลังพิมพ์อยู่ ผมก็เดี๋ยวผมจะกระโดด รอรอมันหายบังก่อนเดี๋ยวกระโดด กระโดดกระโดด เดี๋ยวรอ stream ครับ stream delay ดื้อดื้อดื้อเฮ้ย delay นานจังเลยอะ เอ๊ะเดี๋ยวปะ เดินแล้ว stream delay นานมากตอนนี้ผมอยู่แถวที่สองเนี่ย เดี๋ยวโดดอีกทีเดี๋ยวโดดอีกที นี่ จำได้ผมจำได้ผมดูตอนนี้โอเคตอนนี้ผมได้ของแล้วเดี๋ยวมาดูในคลิปกัน ยังไงผมเปิดเสียงด้วยดีกว่า
เห็นไหม
ผู้ต้องอนุญาตให้เพื่อนเข้าได้ครับ
อนุญาตแล้วครับ อนุญาตผมอนุญาต
นี่ไงทุกคน
ยังด้วยซ้ำผมกดเอเวอร์ยัง
ผมอยู่หน้าสุดเร็วตอนนี้
คือทุกคนสามารถเข้าร่วมได้เลยไม่ต้องเป็นเพื่อนผมก็ได้อะไร
ผมจะเก็บผมก็วิ่งออกไปเลย
กดไปแล้วเอเวอร์ยังเลยนะตอนนี้
นะครับนี่นี่ไปแล้วไปแล้ว
ใครก็เข้าร่วมได้
วู้โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่กันด้วยนะครับไปครับเจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายคลิปสั้นๆนะ